มื้อนี้มาตามพ่อจ่อยงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันเห็นควาย เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นฝันแม่นอยู่แต่ว่าตีบ่แตกซื่อๆงวดนี้เพิ่นฝันต่องวดอีกแล้ว เพิ่นฝันเห็นน้าสงกรานต์ที่เสียชีวิตไปแล้ว อายุเท่าใดหรือจะว่าพ.ศ.เกิดเท่าใดลองไปตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อจอยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เสียดายเนาะพี่น้อง FC นะงวดก่อนพ่อจอยฝันเห็น ควายเลยเนาะ
เออฝันเห็น
ควายสี่ตัวเนาะนะครับ
ค่ะ
ควายสามตัว
เอาควายสามตัว
ควายสามตัว
เขาก็ตี43บ่ได้ตีพ่อจอยไทยเนาะ ถือว่าก็ตีง่ายคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยนะ
<chuckles>
ก็ถือว่าพอเราก็ฝันแม่นอยู่นะครับเฮาตีบ่แตกก็คือ
ฝันเห็นควายมันก็มีสี่อยู่แล้วเนาะ
แม่นนะครับ
คิดว่า
แต่ว่าต้องสามตัวปัญหามัน
อืม
เป็นหกตัวมันเอ้ยจังๆเลยล่ะ <laughs> เอาก็ตามต่อนะครับสำหรับมื้อนี้มาตามให้แล้วนะครับสำหรับพ่อจอย
แล้ว
หนึ่งอย่าให้คนอื่น
ผู้ใด ขาพ่อจอยก็จะได้รับชมกันเนาะ
เห็นหน้า
ได้ยินข่าวว่าพอฝันแล้วนะครับฝันบ่ได้ตียากคนว่า
อืม
ฝันง่ายๆ นะครับ
ไม่ได้ที่ไปเล่นกับตาปะ
พ่อจอยเราก็ ฝันมาหลาย ฝันน้อยๆตีง่าย
บ่ฝันหลาย ฝันส่ำนั้นอีหลี
หมาน้องฟังวันๆซื้อบ่
บ่
บ่ได้ซื้อเนาะ
อืม
นะครับ เพราะเราบ่ได้ซื้อดอกเพราะว่าเรายากหลานน้อยนะครับได้ใช้เงินหลาย เพิ่นก็บ่ฝัน ไม่เนาะก็มีแต่ส่ำนั้นแหละเพิ่นให้เฮาเที่ยวนั้นทีเดียวเนาะ
เออ บ่ได้ฝัน
ก็ตามต่อมื้อนี้เอาพ่อฝันมาเลยครับมื้อนี้มีฝันไป
ฝันเห็นบ่แล้วฝันส่ำนั้นล่ะฝันเห็นแต่ไอ้การมาเล่นนำเพิ่น
ฝันเห็นพญาสงกรานต์
ตายแล้วล่ะไอ้การนั่นน่ะ
โอ้น้าสงกรานต์
อืม
พญาสงกรานต์
ที่ตายไปแล้วมาเล่นน้ำ
มาเล่นนำอืมมาเล่นนำมาเล่นนำ
ตายแล้วเนี่ย
ฝันไว้ครับลองเอาฟังหน่อยมั่งเด้
แต่เพิ่นมาทางใดบุแหล้วมันเล่นอยู่ในเดินบ้านมันนั่งเล่นนำกันถามกัน อันนั้นอันนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เคยเล่นนำกันเนาะ
<laughs> เคยเล่นนำกัน
คนเคยเล่นนำกัน เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยัง
บ่ได้บอกเลยบอกเบอร์เลยบ่ครับ
อืมมีแต่ว่าโอ๊ย บ่เห็นมึงโดนว่าซั่นคิดฮอดมาเล่นนำซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ ว่าสิใส่บาตรมื้อเช้าก็เลยบ่ได้ใส่ยากนำหลาน
ครับแสดงว่าจะโชคมาให้ได้เนาะ
อืม
คนตายมาหา
มาเล่นนำ
บ่ได้มาพอโดนแล้วมาเล่นน้ำ
แม่น บ่ฝันพ้อจักเที่ย
แล้วตายโดนไหมครับเนี่ย
ตายโดนแล้วแล้ว
โอ้บางปีนี่บ่ปีก่อน
จักปี ได้
พอปีละพอแล้วล่ะ
พอไป
พอไปหึ
ก็ตายเพราะโดนนี่น่ะ
สิพอดอก บ่ทันพอดอกปีกว่าแหน่นี่นะ
ตายเพราะโดนดอก
มันสิบ่ทันโดนดอก
ไม่โดน
จักสิพอบ่ทันพอ ทันได้พอ
นะครับ ผมว่าเนี่ยเราอาจจะโชว์มาให้เนาะ
อืม
แต่ว่าที่สังเกตนี่เพิ่นมาเฮียน
อืมมาเล่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ผมเนี่ย103
103เนาะ นะครับเรียกบ้านเด้อนะครับเพราะว่าเพิ่นมาหาที่บ้านก็สิลงเรียกบ้านให้นำนะครับ103
อืม นั่นแหละ
หมู่หนึ่ง โอ้ก็
ว่าแล้วไปได้หมู่ เออ
มีนำกันอยู่หรอวะ
อืม หนึ่งคือเก่า <chuckles>
ก็สิได้10 30 31
เออ
เนาะ ตัดบ่ว่าตัดของเนาะ ตัดว่าไม่ตุ้ยมัก คิดว่าสิตัดว่าจะว่า
มันสิหลายตัว
โอ้สิหลายตัวเนาะแต่ตัดบ้านเลขที่มันก็สิหลายตัว
วันนี้สิอายุเพิ่นเนาะแล้วก็พ.ศ.
ก็ เอาเป็นสี่หมารวยกันแนะนำเนาะให้จะซื้อเลขบ้านก็คือซื้อ10
เขาเจ้าตัดเอา
03สิแล้วก็ 31มันจะได้อยู่3คู่แต่ว่าสิบ่เขียนลงให้
ค่ะ เออ มันสิหลายตัว
แต่ว่าก็ถือว่าฝันน่าสนใจบ้านเลขที่นี่บ่อยากให้ทิมเด้บ่เลี้ยงดีมารวยเนี่ยบ่อยากให้ทิมดอก03เนี่ย
ค่ะ
มักนำอยู่
03กับ13ติแค่นั้นนะ
กับ31เนี่ยเพราะตรงกับน้องหมู มีไผกับฝันว่าอั่น เอาไข่มาให้3หน่วย
ติ
เงิน250ซื้อไข่ได้3หน่วย มันก็เป็น30อยู่เด้ นั่นมันตรงกับพ่อจ้อยเนี่ย เนาะบ้านเลขที่03เนาะกับ 31เด้อนะ
ค่ะ
เอาเป็นจังซี่เนาะ
ค่ะ
ก็สิบ่ลงดอกแต่ว่าสิเว้าสู่ฟังซื่อพี่น้องพิจารณาเอา
มันสิหลาย
แต่ว่าอายุเพิ่นเท่าไหร่พอ
จักเท่าใดล่ะเพิ่นไปถามเท่าใด
ไม่ตื้อว่าเท่าไหร่ไม่ตื้อไปตาม
ทำประมาณ
58 59
58 59นี่น้องสาวเพิ่นบอกจั่งซั้น ก็สิพ.ศ. 09เด้อเนาะ
พ.ศ.
สิแม่น
จ้อย
09เนาะ
เออแม่น
ก็สิทอกับแม่ตุ้ยเนาะ
เออเกิดพร้อมกันนั่นล่ะคิดว่า
ก็สิเป็นอายุเนาะ อายุคนตายเด้อนะครับ อายุก็59ปี
อายุ59
เกิดพ.ศ. 25
เป็นพ.ศ.
แม่น
2509สิแหล้วเนาะ
2509เนาะ
2509อืม
แต่ว่าก็สิขอตัดเด้อนะครับว่า
พ.ศ. เกิดพ่อใหญ่สงกรานต์
อันนี้ก็สิตัดในเรื่องกันเนี่ย ขอตัด09นำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิซื้ออีกซะ <laughs> ว่าได้ญาตินะญาติซื้อว่าตัดให้ว่าซื้อนะ เนาะ
คันหลายตัว FC ก็ท้วงว่าหลายตัวบ่มีแนวนี่
สิล่ะบ่มีแนวพอดีเด้
เอาอีหลีเดะ
เออ
จังมัน ไม่เขียวนี่เรา56 56ก็บ่พากัน
ฝันได้คักเนาะ
เออ
ตัดเอา
เออ
จั่งใดอั่น56 56 2เที่ยมันออก66แต่ว่าบ่ตัดเดะคันมันตัดก็สิได้5566เนาะ
อืม
เลขออกมาเสียดายคัก
ครับ
นี่ล่ะส่ำนั้นล่ะวงใส่09ติ09กับ59
เอาซ้ำนี่ล่ะ เอาเนาะ เดี๋ยวบอกกันเลยเจ้าเด้อ ไปเอาอยู่เด้อ30กับ31
เอ้ยเอาอยู่ติเอาคือกัน03นั่น
อันก็03ด้วยนี่เห็นไหม
เออสิ
เอาพี่น้องว่าสิเว้าก็เอาอยู่ดอกเพราะว่ามันมาแรงอยู่
เอาอยู่ เขียน
30กับ31เนี่ย
03กับ3
เดี๋ยวมันเสียโอกาสพี่น้องเนาะพิจารณาเอาวงเอา
3
มารู้สิวงให้เป็น อายุกับพ.ศ.เกิดนะครับเนาะ แต่ว่าบ้านเลขที่ที่มันมาหาเนี่ยบ้านที่103หมู่1ก็เลยว่าเลขมันงามอยู่เลขกำลังมาแรงช่วงนี้ก็เลยเอาลงให้นำ
ตีง่ายๆ
ญาติพี่น้องเสียโอกาสเนาะกับพิจารณาเอา
ตีง่ายๆบ่ ง่าย
ง่ายดอกนะครับ
แม่ยัง
เดี๋ยวออกมาก็สิว่าหมอรวยคือบ่ตัดให้มันสิว่าติ
หมุนไปหมุนมาเอาแล้วเนาะ
นะครับ
เท่าใดมากันได้ก็หมุนเอา
น้าสงกรานต์เสียชีวิตมาแล้วนะครับ เสียชีวิตแล้วมาหาอยู่บ้านมาเลขที่103หมู่1เด้อนะครับก็ตัดได้31 30นึกเอาล่ะนะครับ อายุผู้ตายเนี่ย59ปี เกิดพ.ศ. 2509นะครับ ก็เลยวงกลมให้เป็น59กับ09นะครับ ส่วน ตัดให้บ้านเลขที่คือ03กับ31ก็ให้โชคให้มาน้ำพอจอยเนาะ ถือว่าเป็นฝันดีฝันตีง่ายนะครับ พี่น้องก็สิว่าหมารวยตัดให้คือหลายตัวแท้นะครับ
อืม
ก็ลองมาแล้วว่าตัดให้กับว่าตัดอีหลีเนาะ ก็ลองอยู่ได้ไหมตุ้ยแม่นว่าบ่ลองเด้
มันบ่
หมารวยลองว่าตัดเขามีเขียวเบิ่งเป็นจังได
ตัดยามใดมัน
FC ก็บ่ซื้อจังซั่นแหล้ว66
เข้า
เออ
เขาเจ้าก็สิซื้อเฮาตัดให้แบบใดก็เอาตามนั้นน่ะ
นะครับ
เอาบ่
ครับก็ต้องขอโทษขออภัยผู้เห็นต่างเนาะ
อันออกมาคันว่าคือบ่ตัดให้มันว่า
เพราะว่าหมอรวยกับทดลองมาหลายเที่ยเราคือกันนะครับทดลองแบบว่าตัดให้
ถืออยู่ข้างบนตัด
FC ก็บ่ตัดอีหลีก็บ่ซื้ออีหลี
เขาเจ้าเอาตามเฮาเฮ็ดนี่แหม
อืม
ตัวใดคือตัวนั้น
อืม
ไอ้เฮาบ่ตัดเพิ่นก็บ่ตัดผู้เพิ่นบ่เก่ง
อืม
ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็ตัดแม่นบ่ล่ะ
เห็นแล้ว ขึ้นหน้าที่เอาได้เนาะกัน เห็นนี่ก็
ก็เลยลองล่าสุดนี่ลองแม่เขียว
มีเงินซื้อว่า
แม่เขียวให้56 56 เลขลาออก66 พี่น้องบ่พากันซื้อว่าบ่ตัดบ่ตัดเห็นบ่
56 56 สองเที่ย เลขแล้ว ออกหก ถือว่าแม่นเด้56 56 ตัด
เออ
แล้วก็เสียโอกาส
ได้ก็ 5566เนาะแค่นั้นนึงแหมเพราะ
เออ
เสียโอกาสพี่น้อง
ว่าเพิ่นบ่ตัดเมื่อวาน
อืม
ว่าโอ้เสียดาย
ที่ว่ามักตัวใดนี่ในความฝันเนี่ย เอาสุว่ามักเนาะอ๋อสุฟังเนี่ย
ในความฝันกันมาคือเจ้าว่าละ103กับ09นี่ บ้านเลขที่กันบ้าน
เนาะ โอ้03เนาะมันสนิเน้นตัวนึงเด้
วง03นั่นตัว
วง03ตัวเพิ่นมักไหม
103
เออเฮาเอาทู่เพิ่นมักแล้วเนาะ เฮาก็เน้นตามผู้เจ้าของเพิ่นฝันนี่ล่ะ แต่สิว่าเน้นได้บัดเนี่ย
เงิน03
เออ309นี่ล่ะ เฮาตามผู้เจ้าของเพิ่นฝันได้เป็นหลัก
มันศูนย์พร้อมมันนะ
ฮะ
เพิ่นตายแล้วนะเฮาศูนย์ใส่
เออ โอ
อยู่นี่ก็เลขบ้านเลขที่03ก็
้ เนาะ
นั่น
คิดว่าอยากได้เพิ่นมาหาเฮียนไหม
อืม
ส่วนมากฝันเห็นคนตายมันจะมีศูนย์อยู่เดะ
แม่น ศูนย์
ครับ
03 เพิ่น
เพราะว่า เพิ่นมาหาที่บ้านก็ต้องเรียนเลขบ้านเนาะ
อืม
หนึ่งเลขบ้านกับอันอายุกับพศนี่ล่ะ
แม่น
นะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคนตายแล้วมาหา กลับขึ้นมาที่ชีวิตมักออกอายุกับอันพศเกิด
อืม แม่นนั่นล่ะ
ที่เมื่อไรเลยนะครับ
เออ
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับ สรุปนะครับว่าวันนี้ พอจอยฝันเห็นพ่อสงกรานต์ที่เสียชีวิตไปแล้วมาเล่นน้ำอยู่บ้านนะครับ คิดว่าบ่เห็นโดนแล้วคิดฮ้อนเลยมาหานะครับก็คงเป็นเอาโชคมาให้นะครับบ้านเลขที่เป็น103หมู่1 นะครับ
โดนๆแล้ว จึงฝันพ้อกัน
อายุเพิ่นก็59ปี เกิดพศ2509นะครับได้ตัดให้09 03 31นะครับกับประมาณนี้ตัดจากบ้านเลขที่เด้อนะครับ30กับ31เนี่ยมาแห้งดี31นะครับก็เลยอยากลงให้อยากพี่น้องเสียโอกาสนะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
เอาก็ให้โชคให้มานำพอจอยเด้อนะครับเดี๋ยวเพิ่นว่าวันศีลใหญ่ต้องมาตามทีนึง ได้ยินข่าวพอว่าเพิ่นฝันอยู่ แต่ฝัน แปลกๆฝันว่าเพิ่นได้ไปหาต้นไม้ใหญ่บ่พอ
อืม
มีผู้มาบอกว่า
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ามาบอก
ผู้เฒ่าผู้ชาย
ฟังได้ก็พอเพิ่นว่า
จูงแขนมาสิพาไป นี่นะ ไปไสไปนี่นะไปไสตาวางเดี๋ยว
เออ
ไปต้นไม้ต้นพูนแล้วว่า
อืม
เดี๋ยวไปต้นไม้ต้นบักง่ายมัน คือนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นซี้ไปแกล้งจ้างป้างเห็นต้นไม้ต้นเดียวเลยต้นบักง่ายเลย
ในฝันน่ะเห็นเลย
อยู่ในฝันนั่น บ่มีแนวขวางหยังเลย
อืม
ก็ย่างไปเล่น เพิ่นบ่รู้ยังไปเลยวางเสียหน้าบ่ใจบ่กล้า
บ่กล้าไปนำเพิ่น
ย้าน
ย้าน
โอ
เพิ่นเอาไป
้แต่เพิ่นเอาไปอยู่นำ
ย้าน
เออผมบ่ทันได้กล้าดอกพ่อใหญ่เดี๋ยวมื้อรุ่นผมจั่งสิไปนะเลยเว้าไปจั่งซี้
บ่มีหมู่เนาะก็สิเอาอยู่เดะมีหมู่ไปอะบ่
เออ
บาดชีวิตจริงไปเบิ่งบ่พอบัดนี้
แต่ก็ลึงอยู่เด้ลึงเพิ่นเคยลึงอยู่เพิ่นบอกว่าเคยเห็นโตดูเที่ยอยู่ว่าซั่น้
โอ
เคยไปเกี่ยวหญ้าเท่าใดบุ
ชีวิต
ผู้เฒ่าเนาะ
หม้องนั้นผมเคยไปเกี่ยวหญ้าสมัยก่อนเคยไปเอาหญ้าอยู่หม้องนั้นประจำ
โอ้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเห็นอยู่
เออเพิ่นว่าเพิ่นเคยเห็นโต
ตัวอยู่
อยู่หั่นนะ
ก็สิแม่นไปเกี่ยวหญ้าเพิ่นเลยเห็นล่ะ
ฮะ เพิ่นเว้าว่านั่น
เอาพ่อถามเนี่ย
ความผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
บาดชีวิตจริงนี่
ความจำ
เห็นมีต้นไม้ต้นนี้บ่คิดว่า
เดี๋ยวนี้
เออ
ก็อยู่นั่นแหละต้นไม้ต้นโพธิ์ต้นนั้น
ก็มีแหมความจริงก็มี
เออก็นี่ล่ะก็ซอยเนี่ย
มันเป็นอยู่นั่น
ซอยว่ามันมีดีบ่นะ
มันเป็นดอนอิหยังเขาเจ้าว่าดอนเก่าดอน
โอ้ยดอนอัน
มันแห้งผีหลอกคนดี
เออ
ว่าง่ายๆนะ
วันนี้ก็เห็นแล้วมอง
เออ
เห็นแล้วเนาะ
เคยไปเอาหญ้าประจำ
อยู่ไสอยู่นาบ่
บ่พูน
โอ้ยไปเกี่ยวหญ้า
ฝากหน้าพญาท่าข้ามไปพุ่นเขตบ้านหนองหว้าพุ่น
โอ้ยพู้น
โอ
อยู่ไกลๆพู้นตั่ว
้ พอบ่กล้าไปบัดนี้ไปลองไปเบิ่งไป
บ่
เราเคยไปเกี่ยวหญ้า
บ่ทันได้ไปจักเที่ย
เด้
บ่ทันมี
ไป
ย้าน
หลาน
ก็ลองขอเอาเนี่ยพอเด้อว่าสิใหญ่เด้อ
ยังว่ามันมีหยังอยู่นั่นทางที่เพิ่นให้มีแนวให้เอานะห้างเที่ยไปพ้อ
หาครับพี่ หาไปเห็นต้นไม้เป็นเลขจังซี่นะ
ห้างที่มีแนวไปพ้อ
อืมๆก็ลองขอให้เด้อพอว่าสิใหญ่เนาะ
เออ
เดี๋ยวสิมาตามให้เลขผู้เฒ่าบอกไปเอาที่ต้นไม้เนาะ
มันสิมี แม่น
นะครับ
แต่ช่วงฝันดีๆบ่มาถามเว้ยนั่นเลขสามตัวออกเป๊ะๆเลย
โอ้ยเนาะ เนาะ
เอ้
เนาะ
ช่วงข้อยฝัน มันเป็นไฟซ้ำสิ ลอยขามมันฝันในความจริงมัน
อ๋อเอาความจริง
เออลอยความจริงขี่ซาเล้งไปบ้านหนองหว้ายามคืนดึกๆวันศีลนั่น
เห็น
มาใกล้ๆหล่นลงดินแตกตึมคือฟ้าผ่าฟ้าหยังเป็นสายฟ้าแลบ
ความจริง
เออ
ริบแลบริบแลบ
อืมความจริง
หูอื้อหน้ามืด
อืม
โอ้
โทรศัพท์ก็ถืออยู่หั้งบ่ได้ถ่ายรูปฟังเพลงอะนะ ได้หมูบจั่งซี้เลยหั้งได้ยกมือเออได้
ย่านหลาย
ว่า
หมูบจั่งซี้ล่ะ
อันนี้ความจริงติ
บัดนี้ยกมือใส่หัว
บ่แม่นฝันอือตาย้าน
ความจริงล่ะ เลยถือสามตัวแต่พอบัดนี้
ถือบ่ได้ซื้อ
แม่
บ่ได้ซื้อ
เลขออกมาสามตัว
ตาย้าน
ออกตัวใด
นั่นแหละ143
โอ้ยอยู่เลขรถนี่
<laughs>
โอ้ย 143 พี่น้อง
เออมันแตกใส่รถเนาะ
เออ มันออกมา
เอาพอจอยคนฝันแม่นเด้อตามติดดีๆเนาะ
ละโดนตั้งแต่ มันออก 143
เดี๋ยวสิญญามาตามทีนึงเนาะไม่ตื่นเนาะ
ลอยควงหน้าแตก
ค่ะ
ฮะ
อีหลีนี่ดังตึมว่าไปถามหมู่ในบ้านหมู่เจ้าได้ยินหยังบ่พุ่นเด้
ครับผม อืม
บ่มีหยังเด้
ครับก็
อืม
เขาเจ้าก็ว่าบ่เห็นบ่หยัง
เป็นดวง มันเป็นดวงของเฮาเนาะ
คือเป็นตาอยากหัวเนาะ
เป็นสายฟ้าลงมาแตกตึม
มันเป็นดวงของเพิ่น
ความจริงไหมขี่รถไปนี่แหมมันแตกใส่รถ
เป็นดวงของเพิ่นเพิ่นเห็นผู้เดียวนะ
ซ้ำนี่ซ้ำเฮียนนี่ล่ะได้หมอบ
บ่แม่นย้าน
หูนี่ดังอื้อหมด
ย้านคักบ่วะย้านคักเดะเนาะ
ฮะ ผมก็บ่ย้านก็ธรรมดาก็ได้ยกมือใส่หัวเพิ่น ก็ได้ไหว้เพิ่นอยู่นั่นน่ะ
เอาสิเนี่ยให้เรามาตาม
พุ่นตั้งแต่เพิ่นลอยมาพุ่น
ผู้เฒ่าเพิ่นมาให้อีกเนาะ เอาซั่นเด้อพ่อเด้อ
เออ
เดี๋ยวผมมาตามหลังวันศีลใหญ่เนาะ
แม่น
หาผู้เฒ่าเพิ่นพาไปเนี่ยเพิ่นเอามาเลขมาให้
ค่ะ
พ่อก็ลองขอเพิ่นหน่อยเด้อ
สิลองเบิ่งอยู่
ลองขอให้แหน่เพื่อจะได้เงิน
ใกล้ไปมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
หาได้ขนมเงินซื้อขนมหลาน
ค่านมขนม
ค่านมเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อจ่อย สวัสดีครับ
ครับ